ตักแกค่ะทุกคน หลังจากที่ไข้ทับมา4 เดือนนะทุกคน วันนี้ก็ เอาเรียกว่านะคะที่รับจาก กระบี่ แวะหายาต้ม ยาสมุนไพรนะคะเป็นยาสมุนไพร โอ้เท้าเลยทุกคน <laughs> โอ้ยเลยแต่นี้ ไม่รู้อะไรต่ออะไร อู้เยอะแยะไปเสียหมดเลย นี่ไม่รู้อะไรต่ออะไรทุกคน ไม่รู้จักสักสิ่งเดียว เดี๋ยวมากินเล่เอ๊ะเดี๋ยวต้มเล่นะคะว่า รสชาติมันออกพันปลือ แต่นี่น่าจะดอกดาวเรืองเหรอ โอ้ไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวไปต้มเล่ก่อนนะ ถึงเดี๋ยวมา บอกให้ฟังว่ารสชาติเป็นพันปลือ ใส่ต้องกินยาสมุนไพรทุกคน คือครูยะเองนั่นนะมั่นใจสมุนไพรมากว่าในเรื่องของไข้ทับฤดูนะคะ ยาหลวงนี่ไม่ห้านเลยบอกตรงๆถึงอีกอย่างหนึ่งคือ โตมากับสมุนไพรทุกคน แต่แรกพอคายปะจะ หาสมุนไพรต้มไม่กินเลยแหละ ถึงพอว่างนี้ ปะไม่ค่อย สะดวกแล้ว ก็เลยตุกซื้อที่ร้านนะคะ ต้องเข้าใจนะคะปะครูยะชื่อกิม <laughs> ไม่รู้ได้มาปลือนะชื่อนี้ ไม่รู้ได้มาปันปลือทุกคน แปลกมาก ไม่เคยถามกันเดี๋ยวว่างๆต้องลองถามสักทีเลย ว่าใส่เอ็นชื่อกิม ปกติชื่อกิมนี่มันคนจีนเลยนะหรือว่าครูยะมีเชื้อจีนก็ไม่รู้นะ หอมมากเลยนะแต่ว่ารสชาตินี่หอมหอม เออกลิ่นไม่ใช่รสชาติ กลิ่นหอมมากทุกคน แต่ว่ารสชาตินี่ไม่รู้นะเดี๋ยวทาเลกันว่าพันปลือมั่ง แต่มันสูตรแต่ป้าเคยต้มไม่กินขมมาก ขมคือให้คายเลยนี่ อันนี้ไม่รู้ โจะไม้โมนั่น <laughs> โจะแล้วนะ อันนี้ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นปือนะ เดี๋ยวล้างก่อนทุกคน ไม่ได้ถามหม้อกันว่าล้างไหมแต่ว่าล้างดีว่านะเพื่อความมั่นใจ บ้านอยู่ข้างหลังทิ้งละ ไม่รู้กี่สิบตัวยาทุกคนเลย เป็นโคมเลย ล้างล้างล้างก่อน ใส่น้ำให้ท่วมจังหวะ กินไปจนว่ายาจืด เช้าเย็นหลังอาหาร ทุกวัน เช้าเย็นหลังอาหารกินจนกระทั่งยาจืดจะมาลุ้นกันเลยนะคะทุกคน มาทานเลย ผลที่ได้ว่า เดือนที่5จะขายเลยไหมนะ ว้าว ตอนนี้ก็เดือดแล้ว แลสีคราวๆ ออกเป็นสีเหลืองนะคะทุกคน ออกเป็นสีเหลือง กลิ่นหอมมาก สีเหมือนน้ำชาเลยทุกคน รสชาติจะเหมือนชาไหม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน อ่ะ เดี๋ยวมาชิมให้แลนะทุกคนนะ ต้องทานหลังอาหารซึ่งว่านะคะ เช้าเย็น วันละสองมื้อ ทานจนกระทั่งยาจืดนะคะ เดี๋ยวพอหลังจากที่ยาจืด เดี๋ยวครูย๊ะจะมารีวิวให้แลนะคะ ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผล เดือนที่ 5 คือจะคายอยู่เลยไหมนะคะ หอมๆ มีรสออกเปรี้ยวๆ นิดๆ ฝาดๆ น้อยๆ ไม่ขมทุกคน เดี๋ยวมันก็จะเอือนๆ นั่นนะ สไตล์ของยาต้ม เท่านี้ถือว่าทำอะไรครูย๊ะไม่ได้นะคะ เพราะที่เคยโดนมาตอนเด็กๆ นี่คือขมนัด ขมถึงขนาดที่ว่าต้อง เรียกว่าอะไรอะ ป๊าต้องถือไม้เรียวคุมอะ ด้วยความที่ขมไม่ยอมกินนะคะ ถ้าพอไม่กินถูกตีนึกเลย ขม แต่นี่ไม่ขมนะคะ มันจะออกฝาดๆ น้อยๆ แหละ ถึงกับมีรสเปรี้ยว แล้วก็จะ เขาเรียกอะไร เคื้อนๆ เท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรมากทุกคน เดี๋ยวพอเข้าเดือนที่ 5 เดี๋ยวจะมารีวิวเลยว่าได้ผลหรือไม่ได้ผล ถ้าสมมติได้ผลเดี๋ยวครูย๊ะจะบอกพิกัดร้านยาให้นะคะทุกคน ไปก่อนนะ